หนิงปณิตาแจงแล้วเหตุผลที่เปิดหน้ามือที่สามพร้อมฝากคำพูดถึงจินจริน ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ทำเอาชาวเน็ตฮือฮาเป็นอย่างมาก หนิงปณิตาได้ออกมาโพสต์ภาพของสามีจินจรินกับสาวคู่กรณีให้เห็นกันแบบชัดๆ ล่าสุดหนิงได้เปิดใจผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ระบุว่าตนได้รับโทรศัพท์จากคุณแม่ของหลาน ซึ่งได้รูปจากแม่ของเด็กคนอื่นในโรงเรียนว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะมันชวนให้เข้าใจผิดว่าน้องเป็นบุคคลที่สาม ตนก็ตกใจจึงได้โทรศัพท์หาจิน แต่ก็ติดต่อไม่ได้ คือติดต่อเขาไม่ได้เป็นอาทิตย์แล้ว จึงตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ เพื่อกันไม่ให้ใครเข้าใจผิด หรือมาโดนแบบนี้อีก ตนเป็นคนเปิดเองดีกว่า อะไรที่ทำให้หนิงตัดสินใจ หนิงไม่ได้ตัดสินใจด้วยอารมณ์นะ เดี๋ยวนี้เวลาหนิงจะทำอะไร หนิงจะคิดคิด คิดแม้กระทั่งถ้าเขาฟ้องหนิงล่ะ แต่กับสิ่งที่เด็กคนหนึ่งที่เป็นหลานหนิง และเขาต้องเจอกับอะไรที่เขาต้องไปนั่งอธิบาย คนเชื่อกับคนไม่เชื่อ อย่างนี้กับการที่หนิงได้โพสต์ภาพเขาไปใน เฟซบุ๊ก ของตัวเอง มันจะดูมีผลต่อรูปคดีของหนิงได้ไหม ปรึกษาทนายไหม ได้คุยค่ะ ทนายบอกว่าเขาอาจจะฟ้องหนิงได้ ตรงนี้หนิงกังวลไหม ไม่เลยพี่ เพราะมันคือสิ่งที่หนิงต้องปกป้องหลานหนิง อย่างที่หนิงบอก หนิงพยายามโทรจะปรึกษาคุณจินแล้ว ในเมื่อไม่ได้รับการปรึกษา หนิงได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้อง ว่าหนิงจะทำสิ่งนี้ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นเพื่อนกับคุณจินด้วย มันมีข่าวออกมาว่าบุคคลที่สามจะฟ้องสื่อต่างๆ ที่เอารูปเขาไปลง หนิงมีความคิดเห็นอย่างไร หนิงต้องบอกแบบนี้ เรื่องนี้มันค่อนข้างแรง หนิงได้มีโอกาสอ่านทุกคอมเมนต์ที่เขียนเข้ามา support ให้กำลังใจหนิง หนิงขอบคุณมากๆ หนิงไม่คิดว่าจะมีใครรักหนิงแบบนี้ด้วยซ้ำแล้วด้วยการที่ทุกคนเขียนคอมเมนต์หรือเข้ามา support หนิง มันทำให้ทุกคนเดือดร้อน เอาเป็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของหนิงกับบุคคลที่สาม หนิงไหว้คุณละ จริงๆผ่านสื่อเลย มันเป็นเรื่องของคุณกับหนิง ถ้าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณมาฟ้องที่หนิง จัดการที่หนิงคนเดียว อย่าไปจัดการบุคคลอื่นๆ ให้เรื่องราวมันต้องบานปลาย แล้วที่ทุกคนเมตตาและรักหนิง หนิงขอบอกตรงนี้เลยว่า ไม่ว่าหนิงจะรู้จักหรือไม่รู้จัก ถ้าใครถูกฟ้อง หนิงจะออกโรงปกป้องเขาเองถ้าจะจัดการมาจัดการที่หนิงคนเดียว เพราะมันเป็นเรื่องระหว่างคุณกับหนิง อย่าลากบุคคลอื่นมาเกี่ยวข้อง ที่เขามีความรู้สึกแล้วอยากจะ support แล้วเขาให้กำลังใจหนิง อย่าดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย มาเคลียร์กับหนิงเองดีกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วศาลนัดสองรอบแล้ว ความคืบหน้าของคดีตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว เหมือนจะนัดอีกทีตุลาคมต้นต้นเดือน เหมือนเขาส่งกระบวนการสืบพยาน หนิงจะเป็นนัดเช้า คู่กรณีจะนัดบ่าย ยังไงสี่ตุลาก็ต้องไปที่ศาลถ้าสมมุติเขาไม่ไปอีกมันจะเป็นยังไง อันนี้ทนายบอกแต่หนิงไม่แน่ใจว่าใช่ไหม ในแง่ของกฎหมาย ก็คงดูจากหลักฐานที่เรายื่น แล้วก็พิจารณาและมีคำสั่ง แล้วต้องรอฟังคำสั่ง คำตัดสินว่าจะเป็นยังไง สุดท้ายแล้วถ้าเลือกได้อยากให้จบยังไง จริงๆถ้าสามารถประนีประนอมได้หนิงก็อยากประนีประนอม แต่อย่างที่หนิงบอกในการที่เราจะประนีประนอมให้หนิงถอนฟ้องให้มันต้องมาจากความรู้สึกผิดอย่างจริงใจโดยที่ไม่หาข้ออ้างเพราะวันที่เขาคิดว่าหนิงกับคุณจินเลิกกันแล้วทุกคนพี่เป๊กพี่ยาจะเพื่อนของเขาที่เป็นดารานักแสดงคนรอบข้างทุกคนต่างยืนยันแล้วว่าเขาไม่ได้เลิกกันฉะนั้นไม่ต้องเอาอะไรมาเป็นข้ออ้างสำนึกผิดแก้ไขอย่างจริงใจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะตราบใดที่ไม่สำนึกผิดแล้วแก้ไขอย่างจริงใจเรื่องมันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆอย่าลืมว่าหนิงรู้จักคนเยอะเวลาที่ไปพูดอะไรถึงหนิงมันก็กลับมาถึงหนิงแต่กลับมาหาที่จะหารครึ่งเราจะไม่ฟังทั้งหมดหรอกแต่หารครึ่งหนึ่งหนิงยังรับไม่ได้สักเท่าไหร่มันก็จะจบลงด้วยดีซึ่งหนิงใจดีถึงขนาดบอกคุณกับคุณจีนว่าถ้ารักกันแล้วอยากอยู่ด้วยกันช่วงนี้คือช่วงฮันนีมูนพีเรียดของคุณเธอช่วยเขาหน่อยสิ